การถามคำถามที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้การพูดคุยของคุณกับลูกค้านั้นดีขึ้น โดยขั้นตอนแรกของการถามคำถามนั้น คุณจะต้องเริ่มจากการถามคำถามกว้างๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำรงชีวิต หน้าที่การงาน ครอบครัว รวมไปถึงงานอดิเรก ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดใจลูกค้านั่นเอง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุดระหว่างการพูดคุยกับลูกค้า การถามคำถามปลายเปิด ถือเป็นสิ่งที่นักธุรกิจ Amway ควรจะทำเป็นอันดับแรก เพราะจะช่วยให้คุณได้รับคำตอบ หนึ่งถึงสอง คำตอบ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้คุณรู้จักกับลูกค้าของคุณมากขึ้น และการถามคำถามปลายเปิด ยังถือเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้แสดงออกถึงความรู้สึก และความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ แล้วนี่เองที่จะช่วยให้คุณเข้าใจลูกค้ามากขึ้นไปอีก ถือเป็นการช่วยทำลายกำแพงที่กั้นไว้ และเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ระหว่างคนที่คุณพูดคุยด้วย ดังนั้นจะขอยกตัวอย่างคำถามปลายเปิดได้แก่ คุณให้ความสนใจอะไรบ้าง คุณประกอบอาชีพอะไร ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไร อาหารประเภทไหนบ้างที่คุณชื่นชอบ คุณมักจะทำอะไรหลังเลิกงาน ฉันชอบทรงผมของคุณจัง คุณมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้าง เห็นหรือไม่ว่าคำถามเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่จะช่วยเปิดการพูดคุยเท่านั้น แต่คุณสามารถเชื่อมโยงเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ของ Amway ได้อีกด้วย จากการพูดคุยทั้งหมดนี่แหละ ที่จะช่วยให้คุณสังเกตเห็นว่าลูกค้าให้ความสนใจกับสิ่งใด และนั่นจะช่วยให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับคุณมากขึ้น นั่นหมายถึงคุณสามารถก้าวเข้าสู่ขั้นตอนที่สองเพื่อจะเจาะลึกความต้องการของลูกค้ามากขึ้น